สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Tarot of the Prince นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักมากๆนะคะ topic ของเราวันนี้ค่ะ เรามาดูซิว่าในตอนนี้เขามีความลับอะไรอยู่ในใจนะคะ เรามาดูซิว่าในตอนนี้ เขามีความลับอะไรอยู่ในใจ ในตอนนี้เขามีความลับอะไรอยู่ในใจ Temperance เขายังมีความรู้สึกนะคะ อยากที่จะ ปรับความเข้าใจนะคะ ปรับความเข้าใจ พูดคุยนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าเข้ามา ให้เข้ามาช่วยเหลือ เข้ามา support อะไรแบบนี้นะคะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะยังไม่เคยดูแล หรือว่ายังไม่เคยให้คุณอะไรสักอย่าง หรืออยากที่จะ ลองนะคะ ที่จะคุยกันก่อนนะคะ คุยกันก่อนว่ามันจะเป็นไปยังไง หรือว่าถ้ามีประเด็นกันก็อยากที่จะปรับความเข้าใจกันแบบนี้นะคะ จูในเรื่องของความรู้สึก การกระทำหลายๆสิ่งหลายอย่างที่มันห่างไปที่มันนิ่งไปอะไรแบบนี้นะคะ ให้อะไรที่มันไม่เท่าเทียม มันไม่ยุติธรรม ให้มัน ไปต่อได้นะคะ ในความสัมพันธ์นะคะ อยากเข้ามาช่วยเหลือ support ให้นะคะ ให้อย่างไม่หวังผลตอบแทนอะไรแบบนี้ King of Cups นะคะ เขาเป็นคนที่ดูมีความใจเย็น ใจดี นิ่งนะคะ อบอุ่น มีเหตุและผลควบคู่กันนะคะ ก็เป็นคนที่แสดงออกแบบ ในเรื่องของความรักไม่มากแล้วก็ไม่น้อยเกินไปนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ แต่งตัวทันสมัยยังดูไม่แก่เลยนะคะ ถ้าอายุมากก็ยังดูอ่อนกว่าวัยหรือว่าสมวัยอยู่นะคะ เป็นคนเซนซิทีฟนะคะ มีความเซนซิทีฟ มีความอ่อนไหว นะคะ ในเรื่องของความรักเหมือนกัน แต่ว่าก็เป็นคนคิดเยอะเหมือนกันค่ะ เป็นคนคิดเยอะ คนคิดมาก จะทำอะไรต้องตัดสินใจให้ดีก่อนนะคะ ต้องใช้เวลานะคะ อะไรแบบนี้ เป็นคนที่ ใจเย็นนะคะ สบายๆ ดูนิ่ง ดูไม่ออกเหมือนกันว่าเขารู้สึกอะไรยังไงนะคะ แต่เขาก็จะมีความขี้อายของเขา เขาจะไม่ทำอะไรรีบร้อน เกินไป Two of Cups อยากปรับความเข้าใจนะคะ ยังรู้สึกถึงคุณนะคะ อยากเจอ อยากมาหา อยากที่จะให้คุณกับเขาได้เป็นคู่รัก เขารู้สึกว่าภายในใจของเขาอะ มีคุณ แล้วก็คุณก็ยังวนเวียนอยู่ตรงนั้นนะคะ พลังงาน Two of Cups เป็นพลังงานแห่ง คนสองคนที่มี อะไรที่เหมือนกันและคล้ายกันมีแรงดึงดูดแม้ว่าห่างกันไป แม้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นก็ยังคงมีความรู้สึกว่าคิดถึงกันแล้วก็รอคอยซึ่งกันและกันนะคะ มันมีความผูกพันอยู่ตรงนี้ ไม่สามารถที่จะยังมีความเชื่อมโยงฝันถึงคิดถึงรู้สึกถึงอยู่ ยังไม่ได้ตัดขาดไปไหนเลยนะคะ เพราะฉะนั้น เขารู้สึกว่าคุณเป็นคู่รักเป็นคนรักของเขาแล้วล่ะ เป็นคนที่เขาอยากที่จะ อยู่ด้วย อยากที่จะจับมือ อยากที่จะสานความสัมพันธ์ไปในอนาคตนะคะ เป็นคู่รักด้วยกัน อยากที่จะไปไหนแบบโรแมนติก มีความรักความโรแมนติกด้วยกันที่เขารู้สึกนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นพลังงานไพ่ที่สวยงามมากๆเลยนะคะ อาจจะ ไม่รู้นะคะ จะได้มีโอกาสได้กลับมาปรับความเข้าใจแล้วก็พูดคุยกันหรือเปล่า แต่ในความรู้สึกของเขาแอบที่จะคิดถึง แอบรู้สึกถึงคุณ แอบฝันถึงคุณนะคะ แล้วก็รอคอยคุณนั่นเอง 10 ดาบนะคะ การจบไป นิ่งไปห่างไป แต่ก็มีความหวังเหมือนมีการรอคอยบางอย่างนะคะ อย่างที่บอกไป หรือคุณเดินจากเขามา ทำให้เขารู้สึกว่า คิดถึงคุณนะคะ ทำให้เขาคิดถึงคุณ ส่องคุณแล้วก็มองคุณอยู่ แล้วก็คิดว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ ถ้าได้แบบ ถ้าได้คุยกัน ถ้าได้เจอกัน ถ้าได้ปรับความเข้าใจกัน มันจะเป็นไปยังไงนะ รอทุกสิ่งทุกอย่างให้มันโอเค รอทุกสิ่งทุกอย่างให้มันลงตัวนะคะ ว่า สิ่งที่ มันจะเป็นเหมือนต้นไม้ที่ค่อยๆเติบโตหรือเปล่า กับก่อนหน้านี้ที่มันมีอะไรที่ ประเด็นไว้ แล้ว ถ้าได้มาเจอกันอีก หรือว่ามีโอกาสอีก มันจะ ต้นไม้มันจะล้มลงไป หรือมันจะเติบโตไปนะคะ คือจะถูกถอนรากถอนโคน หรือว่าจะ รดน้ำพรวนดินต่อไป คิดแล้วก็ คิดหลายสิ่งหลายอย่าง มันจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ เรามาดูกันอีก เฝ้ารอคอย อยากที่จะเจอ The Tower นะคะ Justice คุณอาจจะ ได้รับการพูดคุยนะคะจากเขาคนนี้ก็ได้นะคะ เหมือนกับว่าเขาอยากที่จะขอความยุติธรรมในความสัมพันธ์ เขาอยากให้ความสัมพันธ์มันเท่าเทียมกัน แล้วก็ไปต่อกันได้นะคะ The Hangman กลับหัว The Fool เหมือนกับว่าบางทีบางครั้ง เขารู้สึกว่าการรอคอยมันก็เหมือนกับ การได้คิดทบทวนตกผลึกอะไรบางสิ่งบางอย่างทั้งความรู้สึกทั้งคำพูดนะคะของคนทั้งสองคนได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะคะ บางทีมันก็ได้ คิด ตกตะกอนบางอย่างนะคะ อย่างที่บอกแล้วก็ความรู้สึกเหมือนกับว่าถ้ามันไปต่อได้หรือไม่ได้อะไรยังไง หรือว่าได้กลับมาเจอกันแล้วผลมันออกมาเป็นยังไง แต่สุดท้ายแล้ว The Fool นะคะ ก็อยากให้คุณมีความสุข อย่างที่คุณเป็น อยากให้คุณมีความสุขกับสิ่งที่คุณ ฝันไว้หรือว่าที่คุณต้องการนะคะ และก็อยากที่จะมาพบเจอกับคุณในความรู้สึกของเขา เขายังรู้สึกคิดถึงคุณมากๆนะคะ ความลับอะไรมันไม่ได้มีอะไรขนาดนั้น แต่แค่รู้สึกว่า บางอย่างมันต้องรอ บางอย่างอยากที่จะกลับมาปรับความเข้าใจ เคลียร์แล้วก็จูนกัน หนึ่งดาบนะคะ การชัดเจน การเข้ามา พูดคุยกันอย่างชัดเจนให้กระจ่างและเข้าใจนะคะ ตกลงในความสัมพันธ์ การส่งข้อความหา การเคลียร์ด้วยเหตุและผล นะคะ ว่าความสัมพันธ์มันจะเป็นไปยังไง เพราะฉะนั้นคุณอาจจะได้รับข้อความจากเขานะคะ คนนี้ หรือได้รับการติดต่อจากเขา เพราะเรื่องของคุณและเขามันก็ยังวนเวียนอยู่ในความรู้สึกหรืออยู่ในความคิดของเขานะคะ เพราะฉะนั้นความ รู้สึกที่เขามีต่อคุณ เขาก็ยังอยากที่จะได้ โอกาสหรือการได้ปรับความเข้าใจกันนั่นเอง เขาไม่รู้ว่าตอนนี้คุณมีความสุขไหม การรออยู่นิ่งๆเงียบๆ การที่ทำอะไรหรือพูดอะไรก่อนหน้านี้กับคุณไป มันทำให้คุณอึดอัดลำบากใจ อะไรหรือเปล่านะคะ หรือประเด็นที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไง แต่สุดท้าย การที่ เขาและคุณนิ่งห่างไปถอยไปหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ ยังมีความรู้สึกเชื่อมโยงของกันและกันอยู่ตรงนี้ ความแตกต่าง ความไม่เข้าใจ นะคะ แล้วก็การอยากที่จะเข้ามาเหมือนกับ ขอ โอกาสหรืออยากที่จะให้อะไร support กับคุณ โดยที่เขาตอนนี้มีความรู้สึกของความ sensitive อ่อนไหวนะคะ กับเรื่องราวของความรู้สึกของ Two of Cups นั่นเอง เขาอาจจะรู้สึกถึงคุณมากๆนะคะ เวลาที่เรา มันจะมีช่วงจังหวะของชีวิตที่แบบบางวันที่เรารู้สึกถึงคนคนนี้มากๆ แล้วเรามีความรู้สึกอ่อนไหวนะคะ อ่อนไหวแล้วก็ทำไมวันนี้รู้สึกวุ่นวายจัง วันนี้กระวนกระวายใจถึงเขาคนนี้จังเลยนะคะ ทำไมรู้สึกคิดถึงมากๆ หรือว่าอยากที่จะสืบเสาะหรือว่าส่องอะไรในโซเชียลนะคะ เพราะฉะนั้นเขาอารมณ์แบบนั้น บางทีเขาคิดอะไรวนไปวนมานะคะ นั่งคิดอะไรวนไปวนมา หาทางออก อยู่นิ่งๆกับตัวเอง ใช้ความคิด ใช้ไอเดียว่าจะทำอย่างไรดีนะคะ มีการรอคอยเกิดขึ้นจะพูดคุยและประนีประนอมกับคุณได้หรือเปล่านะคะ คุยกันแล้วอะไรแล้วมันจะลงตัว มันจะยุติธรรมไปกันได้ไหม ก็ประมาณนี้ค่ะ กับตอนนี้นะคะ ในตอนนี้เขามีความลับอะไรอยู่ในใจ Two of Cups ความรักของการยังที่จะมีคุณไว้อยู่ในความรู้สึกแล้วก็หัวใจ รอคอยการกลับมาปรับความเข้าใจพูดคุยกันอีกครั้ง ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันโอเคกว่านี้นะคะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับหลายๆสิ่งหลายอย่าง ถ้ามันไปต่อได้หรือไม่ได้นะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ